หายไป 3-4 วันเลย ไปหลบอยู่ไหน อียุงยุงยุง คือมาหลบอะไรข้างห้อง จับหน่อยครับจับหน่อย เอ้ยให้จับแล้ว ตืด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  หาย คือนั่นคือไม่ได้นอน จะบอกว่าไม่ได้นอน หมายถึงแมวไม่ได้นอน หายไปเลยหายแต่กลางคืน ลูกท้องน้อย จับดูท้องหน่อย ปึ๊บ เฮ้ยขยับด้วย จะเกิดอีกแล้วบอหาที่เกิดบอ ดูเหมือนไม่หิวนะเหมือนจะกินอะไรมาแล้วก็ โอเคอัปเดต อีขาวแมวจรนะครับตอนนี้ เจอละหายไปจากห้องหลังจากลงคลิปไปประมาณ 3-4 วันวันนี้วันที่ 4 เจอข้างห้องนี่ นี่นะ ห้องผมแล้วก็ ห้องข้างหน้านะ นี่มาอยู่ข้างๆ ดูมึนๆนะหน้ามึนๆ ไม่ใช่ว่าเกิดแล้วคาบลูกมาในห้องนะเว้ย เดี๋ยวสิ้นเดือนกรกฎานี้ หรือว่ากลางเดือนนี้ จะมี น้องใหม่มาอยู่เด้2 ตัวเด้ ไม่เอานะไม่เอาแบบมาผ่านที่ห้องแล้วทะเลาะกันนะ คือกลางเดือนกรกฎานี้คือผมจะไปเอาแมวมาเลี้ยง2 ตัวนะครับ ตอนนี้ไปดูมาละ ก็คือเล็กเกินไป ยังเอามาไม่ได้นะ คือมันยังตัวเล็กมาก โอ้โห คือยุงอ่ะมึงนอนไม่โดนยุงเหรอ กรุณาอย่ามึนมากนะ ดูหน้ามัน เอ้ย เอ้ย โคตรเหมือน หน้าแบบเฮ้ยอะไรเงี้ย โอเคไม่กวนละ ถ้าหิวก็มาเรียกหน้าห้องครับเดี๋ยวถ้ามันหิวคงจะมาเรียกหน้าห้องละ เดี๋ยวก็ยังมีแคบไก่ให้มันกินอยู่ อีกสัก ตั้งสอง ซอง เนี่ยท้องมันป่องจริงๆนะ ท้องมันป่องจริงๆนะนอนคว่ำอย่างเงี้ย โอเคบ๊ายบาย เดี๋ยว อะไรวะ หลังจาก คลิปนี้ก็ ผมก็คงจะ รอดูสถานการณ์ไอ้ขาวไปอีกสักพักหนึ่งเผื่อมัน จะไปคลอดไอ้ตัวเล็กนะครับ แล้วผมก็จะไปแอบไปหารังมาเนาะดูทรงแล้วรังน่าจะอยู่แถวแถวโซนข้างหลัง ก็ประมาณนี้นะครับ